สวัสดี FC ที่รักทุกท่านครับ สวัสดีชาว YouTube ครับ อยู่กับจารอ๊อดลูกแม่ธรณี โอ้ย ทำไปทำมาสูงครับ ทำไปทำมาเทรลเลอร์สูงกว่าหัว เทรลเลอร์ครับสูงกว่าหัว ผมต้องโหลดเตี้ยหน่อยนะฮะ ตัวนี้สูงไป สูงไปครับ หน้ามันทิ่มนะฮะ เดี๋ยวจะต้องโหลดต่ำหน่อย นี่ครับ มันสูงอยู่ เหลือเยอะเลย เดี๋ยวผมต้องตัดขาออก นี่ครับ โหลดลงอีก 5 เซน มาพี่น้องเนาะ โหลดลงอีก 5 เซนครับ สองข้างเลย ตัวนี้สูงไปครับ แม่ กะว่าจะวิ่งโชว์วันนี้สักหน่อย ตัวนี้ก็เสริมคันซีครับผม เสริมแป๊บกลมอีกนะครับ ให้มันแข็งหน่อย ผิดพลาดทางเทคนิค ตัวนี้ก็เป็นที่นั่งนะครับ โอเคอยู่ที่นั่งนะครับ ตัวนี้เราก็จะวางกระดานแล้วก็ยิงน็อต คือตรงนี้ทำเป็นรางกุญแจได้เลยครับ เป็นฝาปิดเปิดรางกุญแจได้ ส่วนช่องนี้ก็เสียบไม้ครับ เสียบ เอาไว้เสียบไม้ปิดด้านใน สูงไปหน่อยไม่สวยครับ เดี๋ยวต้องตัดข้างหลังลง โหลดเตี้ยอีก 5 เซนนะครับผม ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ใกล้จะได้วิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวพา FC ไปซิ่งกันนะครับ เอาแบบสั้นๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทำคลิปใหม่ให้ดูนะครับ สวัสดีครับ